ต่อไป มาดูสัญญาระยะยาวของสกลนครหมู่บ้าน หมู่บ้านเอื้ออาทรเราเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือแบบอย่างที่ เดี่ยวหรือแบบกลุ่ม ถ้าคิดคนเดียว เป็นไงครับ พัง
นั่งให้ไม่ได้ตัวหนังสือข้ามไปก่อนเลย นั่งให้ไม่ได้ตัวหนังสือข้ามไปก่อน มันจะเบาแต่ร่างกายเราต้องแข็งแรงแค่นี้
พังไหม พังไหมครับถ้าคิดคนเดียวพังไหม จำสรยุทธ์อัศนจินดาได้ไหม ยูเนียนคลองจันทร์อ่าพังไหม พังไหมแต่ถ้าคิดกันหลายคน กว่าจะคิดออกมาได้ใช่ไหม ระยะการผ่อนส่ง เท่าไหร่ สามสิบปีนะสามสิบปี สามสิบปีถ้าเราเก็บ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 ปุ๊บ เดี๋ยวไม่มีข้าราชการไทยเอาออกมาแบบ
อาจารย์ผมไม่ได้ตาขยิบมดนะ ตาขยิบขยิบมดอ่าละ อ่าละ ทีนี้จะขึ้นมาเป็นตัวเมืองแมนตัวนี้ใช่ไหมอ่าละ บางทีก็ขยิบอยู่ก็คือบางทีนะแต่ไม่บ่อย
แบบอะไรครับ แบบอะไร แบบอะไร เอาออกมาเล่น เอาออกมาแบบไม่บอกใคร มันก็เจ๊งใช่ไหม นี่แค่สกลนครนะสรยุทธ์อัศนจินดา แล้วก็คุณนกจันรัตนา เข้าใจไหมครับแม้กระทั่งว่าที่ร้อยตรีแม้กระทั่งคนปัจจุบันนี้ เอาดีๆนะ เอาดีๆนะอย่าให้มีปัญหานะ เข้าใจไหม อย่าให้มีปัญหานะเมื่อเข้ามาจังหวัดเสร็จปุ๊บ ก็เหลือแต่ธนาคารใช่ไหม
อะไรอะไรกัน
ธนาคารเสร็จปุ๊บ
แค่นี้นะลูกออกมา
มาถึงบริษัทรายใหญ่
ทำบันทึกไว้นะลูกนะ
ก็คือบริษัทแมคโคร
ทำบันทึกไว้แล้วนะเออ
หรืออ่าเขาเรียกว่าห้างหุ้นส่วน หรือศูนย์จำหน่ายรถ หรือเต็นท์รถใหญ่ไหม เมื่อรวมกันไว้ใหญ่ไหม แล้วถ้าแคบๆลงมา คืออะไร คืออะไรครับ ปั๊มน้ำมัน แต่ละปั๊มภายในเขตตัว เมืองสกลนคร หรือต่างอำเภอ หรือปั๊มเล็กปั๊มน้อย ปั๊มหลอดสมัยก่อนใช่ไหม อย่ามั่วนะ อย่ามั่วนะ เพราะภาษาบ้านเฮากับเจ้ายึดอีหลีครับ เข้าใจไหมเด้อธนาคารผมบอกมาแล้วเด้อ ธนาคารมีอะไร มีมือปืนนะลูกนะเขายิงทิ้งได้นะ เขาไม่ได้สนใจนะธนาคารนะ กฎหมายมีนะ
ตัวนี้อุปสรรคใส่ได้
เอออาจารย์โอนเขาให้เราได้
ตัวนี้
อยู่ศูนย์วิทยาใหญ่ดูดีนะ
ได้
เขย่าแล้ว
อ่านำตัวนี้
เขย่าแล้วเห็นยัง
แล้วก็อ่านให้เด็กมันได้
เห็นแกยัง อ่านั่นแหละอ่า อ่านั่นแหละคนนั้นแหละที่ว่าตอนที่พ่อไป ไปนนทบุรีแล้วให้แกไปนอนไว้นะ แกเมื่อยนะอ่าแกโอนเข้ามาเรียบร้อยแล้วเว้ยอ่า ทราบ ประเทศไทยเห็นไหม มาที่นี่มาสกลนคร สกลนครเขาต้องไปเปรียบเทียบกับเพื่อน เปรียบเทียบอะไรกันปุ๊บรายละเอียดขึ้นมาปั๊บนั่นแหละ แล้วทีนี้แต่ก่อนมันเป็นการพูดเพียงคนเดียวคิดเพียงคนเดียว ทุกวันนี้เราต้องเอาออกมา เข้าใจไหมเอาขึ้นอยู่กับ
แล้วทีนี้ เวลาเราพูดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูอะไรบางอย่างนะ เมื่อเรา ไปฟัง หรือดู หน้าจอทีวีใช่ไหม พูดกี่คนครับ พูดคนเดียวนั่นแหละคือเรื่องจริงนะ คือ เรื่องจริง นะ เหมือนกับเราเรียนหนังสืออยู่ทุกวันนี้ เรียนในระบบนอกระบบ ในระบบคืออะไร อยู่ที่เทศบาลสามกกสำหองใช่ไหม ใช่ไหม เพื่อนถามหาไอ้แป้งไอ้แป้งมันจะกลับนู่น ใช่ไหม ฟัง อาจารย์ต้องพูดแบบไหน เสียงดังฟังชัด ใช่ไหม
ลักษณะภูมิประเทศลักษณะภูมิอากาศ หรือแม้กระทั่ง อะไรอะไรอีกลูก การศึกษาของเราแต่ละคนเข้าใจเปล่านะ นะจำไว้นะ เข้าใจเปล่าบางคนอ่านจะไม่ออกเห็นไหม ต้องให้ต้องให้ใครอ่าน ต้องให้ Google อ่านให้นะบางคนอ่ะพวกเองไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แล้วนะ ใครที่เคยดูถูกบริษัท Google ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ อ่าซอฟต์แวร์เก่งขนาดที่สมองของมนุษย์เราใช่ไหมล่ะ ฮะ ใช่ไหมเองเคยดูถูกใช่ไหม ดูถูกคนอื่นได้ เห็นไหม เห็นไหมคนละอย่างนะเนี่ย ดูถูกคนอื่นไม่ได้นะลูกนะ แต่ดูถูกตัวเองได้กูทำไมโง่ชิบหาย นี่คืออะไรลูก ฮะ นี่คืออะไร จำได้ไหม อย่าไปดูถูกคนอื่น ดูถูกตัวเองได้กูทำไมโง่ชิบหาย เข้าใจไหมล่ะ แล้วเราก็ไปอะไร ไปขมุกขมัวอยู่กับแต่บุคคลคนเดียว ใช่ไหมทายาทตระกูลดัง เสียแซ่ลิ้ม แล้วก็เสียช่างดีทั้งหลายแหละนะผมจะไม่พูดมากนะระดับเสียช่างดีนะ ยี่สิบห้าครับอาจารย์ครับครับยี่สิบห้าเมตรคูณสามสิบสองเมตรครับนั่นแหละครับ ต้องดูขนาดนั้นนะครับครับอยู่ที่ลาสเวกัส ต้องดูครับครับ
นี่แกถ่ายทอดสด
เก็บแล้วสักส่งไหมแกอะไร
ต่อยมวย ต่อยมวยแกถ่ายทอดสดแต่ก่อน
มันเป็นตกข้างในนะครับ เวลาโยกไปโยกมา
เจอของศักดิ์เด้อครับ อยู่ที่โรงเรียนช่างกลอุดรธานี
อันนี้อะไรเยนอพอลโลครับครับ
ครับตัวเดียวนะอาจารย์
เห็นไหม
ตัวเดียวนะ
ยังไม่ออกยังไม่ออกแต่ว่า
ตัวเดียวนั่นนะ
ยังไปด้วยกัน
ผมตั้งไว้ตลอดนะ
ไปด้วยกันอยู่ตอนนี้ ลองคำนวณนี้จะ
ไอ้นี่อาจารย์ดูนี่นะ ดูตะแกรงดีๆนะ
อยู่ที่
ตอนนั้นเท่าไหร่อะไรกัน
เอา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 
หนึ่งพัน หนึ่งพันมันพ่อ ขวย
ปลายแหลมมาลายูขยับไปนิดนึงประมาณสักสามเซนติเมตรครับครับ
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น บักศักดิ์บอกว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นรูขึ้น
เรียกว่า ปลายแหลมมาลายู
หนึ่งหมื่นรูขึ้นนะอาจารย์ตัวนี้นะ
ไปถึงไหนแล้วก็ว่า
เออ
เมื่อถึงแปดนาฬิกาเวลาตามท้องถิ่นปาก
นั่นแหละ แล้วทีนี้ดูคนทีนี้ ที่แกดึงเข้ามา ถ้ามันไม่พอ
แปดนาฬิกา
ถ้าไม่พอปุ๊บสัญญาณจะดึงมาไม่ได้นั่นแหละ
แปดนาฬิกาเวลาตามท้องถิ่นประเทศไทย
แล้วคนละอย่างนะ
มาลายูช้ากว่าเรา
จานใบเล็กนะ
ดูเขียนเวลาเลยเออกำลังขยายออก
เห็นไหม ของคนไทยไม่พอใช่ไหมนั่นแหละ
ครับแค่นี้ครับ มาดูตรงจุดนี้แล้ว เมื่อคืนนี้ มันมีการเปลี่ยนแปลงอาจารย์ แค่ว่า มึงถ่ายใช่ผมถ่ายแล้วเขย่า เขย่าตอนที่มัน
ดูมือนี่นะดูมือพ่อสักเขย่านะทุกวันนี้เออ ดูมือเขย่านะลูกนะ ดูมือเขย่านะ
นี่เป็นเงาแบบทำไมเป็นเงาดำแล้วมันใหญ่ผิดปกติ
แต่ละคนนะ ดูมือเขย่านะ ดูมือเขย่านะ ดูมือเขย่านะแต่ละคนนะทุกวันนี้
แค่ดูแล้ว
นั่งเป็นสมุดได้หรือว่าอะไรได้
แกบอกว่าดวงจันทร์น่ะมัน
อ่า ดูดีนะ
ตรงนี้มันสว่างทางทิศทิศไหนก็ได้
ดูดีนะอ่า
ตกขึ้นออกแรมอะไรนั่นแหละ
ไม่ใช่หุ่นยนต์นะลูกนะ
ตกขึ้นออกแรม ตกขึ้น ออกแรม
เราจะไปบอกว่าเราเป็นหุ่นยนต์ไม่ได้
เออสว่างทางทิศใดทิศหนึ่งนะ อ่าแล้วทีนี้
ใช่เปล่า
ผมถ่ายรูปไว้สองแล้วก็อัดวิดีโอเขย่า แล้วใช้แฟลช แค่อธิบายมาอธิบายมาแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งเข้ามาบดบังไว้ การทำมุมเนี่ย คนละอย่าง เท่าไหร่ สิบอ่าเลขหนึ่งเลขห้ามิติเลขหนึ่งเลขห้ามิติเลขหนึ่งเลขห้ามิติอ่า อันนั้นดวงดาวตัวไหนไม่รู้หนึ่งร้อยสามสิบ เห็นไหม ไม่ใช่ใช่ โลก โลกแมงว่าโลกเขาเหยียบอยู่นี่อีเป็ดมึงอย่าปึกหลาย โอ้ย เข้าใจไหม เรื่องเบิ้งดีๆนะมึง คนละอย่างนี่แหละมึงเบิ้งดีแล้วแหละ หลายอย่างนี่ลูกเข้าใจไหมนะมึงเนี่ย เบิ้งสามเหลี่ยมเด้อ
ไม่ได้ขยายใหญ่
สามเหลี่ยมตัวใดตัวหนึ่งบ่แล้วครับ
จะไม่บอกว่าขยายใหญ่กว่าเดิมไม่ได้นะ
เอ่อสามเหลี่ยมสมมติว่าคนใดคนหนึ่งสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
คือโลกถ้ามีสารสีเขียวเยอะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
โลกถ้ามีสารสีเขียวเยอะ
จำไว้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
มันจะ ดำทะมุมทะมุม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
หรือขมุมขมุมอย่าทำ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ไม่ใช่ จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วขีดมาอย่างนี้
แต่ เออ
หรือหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดขีดมาอย่างนี้แล้วทีนี้คุณดีๆดูดีนะ
อาจารย์
เราก็เหมือนกับต้นไม้ เข้าใจไหม ฮะ นั่นแหละนะถ้าคุณไม่มีความสมดุล ในตัวเองก็คือต้นไม้ มันก็ตายเร็วใช่ไหมใช่ไหมมนุษย์เราก็เหมือนกันนะ ทำไมแกวันนั้นผมคุยกันกับแกนะ นอนคุยกับแกนะ แกว่าลองลองลองให้เกิดปรากฏการณ์ ผมก็เลยไปคิดได้ว่าไอ้สรยุทธ์อัศนจินดาตอนเป็นเด็ก ที่ว่าอีไอ้สุริยคราสวันนั้นน่ะ ออกข่าวช่องสามแล้วทีนี้ผมก็เลยนอนไปนอนมานอนคุยกับแกว่า อาจารย์เคยดูไหม อาจารย์อยู่ที่หอดูดาวของลาสเวกัสแล้วทีนี้ ผมก็เลยถามว่า เองลองคำนวณหรือยังลองคำนวณแล้วครับ แล้วผมก็เลยตอบแกไป สองห้าหนึ่งเก้าสองห้าหนึ่งเก้าตอนนั้น อายุแปด แปดก็คือสองสองสองห้า
เห็นหรือยังเออ
สองห้าสองเจ็ด
เอาอยากให้ส่งหลาย
แปดสิบกว่าปีเก้าสิบกว่าปี ถึงจะได้เจอ แต่ทีนี้มันเป็นอย่างนี้ เมื่อมันเป็นอย่างนี้ต้นคำนวณดูแล้วใช่ไหม ว่า ดูดีนะดูเส้นศูนย์เมื่อคืนปุ๊บเวลา เวลาเสร็จปั๊บเห็นไหมครับ นั่นคือปรากฏการณ์อะไร ทางธรรมชาติ
เอาแล้วนะ
ที่ ที่อะไรครับ คนไทยจะสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ ถ้า ถ้าสมมติว่าคนละฟากฝั่งหรือ ช่วงเวลาที่มันใกล้เคียงกันเสร็จปั๊บ เห็นไหมครับ จำได้ไหมครับ ตอนที่คุณพี่สรยุทธ์อัศรจินดาออกข่าว สหรัฐอเมริกาไม่สามารถมองเห็นได้นอกจากจะมีการถ่ายทอดสดใช่ไหม จำได้ไหม จำได้ไหมครับตอนนี้มันเคลื่อนอยู่มันเคลื่อนอยู่
อ่าเสร็จแล้วนะ ทีนี้เรามาดูของเราทีนี้เนี่ยอ่า เมื่อคืนเห็นอะไรแวบๆอยู่ใช่ไหมเห็นไหมครับ นี่คืออะไรที่เราทำขึ้นไปให้เพื่อนดูเพื่อนก็ดูอยู่ใช่ไหมอ่า แต่ของเราจะบวก ไปด้วยการศึกษา การศึกษาเราการผลิต ออกมาให้เพื่อนดูว่าการทำแบบนี้ผลิตแบบไหนแต่ แต่อะไรครับ แต่เศรษฐกิจสกลนครต้องขึ้นอยู่กับอะไร ด้วยสมองสมองอะไร สมองมนุษย์เรา อยู่ที่จังหวัดสกลนคร แบ่งตามอะไร ลักษณะพื้นที่ภูมิประเทศภูมิอากาศ ใช่ไหม ใช่ไหม เห็นไหม บางคนบอกว่าเพ้อฝัน มึงไม่เคย ซื้อหวยเหรอ ฮะ ไม่เคยซื้อหวยยังไงวะฮะ เอาเปล่า อยู่ต่อยี่สิบปีเลยพี่เอาเปล่าไม่เคยซื้อหวยยังไงวะฮะ กูบอกแล้วว่ากูไปเป็นแล้วเข้าใจเปล่า เพราะว่ากูอะไรกูอะไร เข้าใจเปล่าฮะเถียงใครอ่ะเดี๋ยวประยุทธ์จันทร์โอชาเปล่าฮะ ใช่เปล่าฮะ ไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาก็เหมือนกับกูแหละเข้าใจเปล่า ที่มึงชอบดูถูกกูเข้าใจเปล่าที่กูไปอยู่สกลนครอ่ะเข้าใจไหม เข้าใจไหม ฮะเข้าใจเปล่า คนอยู่ในค่ายประจักษ์จังหวัดอุดรธานี รู้จักกูหมดนะเว้ยเข้าใจเปล่าฮะ ไล่ดูดีนะเข้าใจเปล่า ตอนนี้กูไปสอบโรงเรียนนายจ่าทหารเรือกูยังกลัวเลยเข้าใจเปล่านะ จำไว้หน่อยนะประพจน์ ทายาทตระกูลดังทั้งหลายแหละ